สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Kaset Buriram ครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูวิธีการที่เราจะทำให้องุ่นออกดอกอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือคลิปก่อนหน้านั้นผมเคยบอกว่าวิธีการที่จะทำให้องุ่นออกดอกง่ายๆนะครับ คือการเด็ดยอดนะครับ ส่วนวิธีนี้ผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ผมจะมาให้ดูว่าวิธีนี้ผมทำแล้วก็มีดอกเหมือนกันนะครับ อันนี้คือลูกชุดแรกนะครับ ลูกชุดแรก เดี๋ยวพามาดูก่อน ลูกชุดแรกที่ผมเด็ดเบรกยอดนะครับ ที่ทำการเด็ดเบรกยอดแล้วเขาออก ออกดอกออกเอ่อช่อออกลูกมานะครับ จะเห็นว่าไม่ค่อยมีใบนะครับ ตรงปลายนี่ผมก็ตัดออกไปแล้ว เหลือใบไว้นิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะ นี่นะครับ นี่ครับ ช่อสวยๆนะครับ ก็โดนเพี้ยไฟนี่ครับ อาการขององุ่นโดนเพี้ยไฟนะครับ นี่ครับ ดูสังเกตลูกที่ลูกนะครับ คือไม่ได้ใช้ยานะครับ ตอนที่เขาเป็นดอกเป็นลูก ก็คือปล่อยนะครับ ไม่คิดว่าจะเอานะครับ ไม่คิดว่าจะเอาลูก ผมคิดว่าจะตัดออกนะครับ ทีแรก ทีนี้เขาออกลูกเยอะนะครับ ผมก็เลยเอาไว้นะครับ นี่ครับ รอยเพี้ยไฟนะครับ กินลูกนะครับ เดี๋ยวผมมาคัดอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าซอยลูกไปแล้ว แต่ว่ายังแน่นอยู่นะครับ ตัดแต่งลูกออกไปบ้างนะครับ เพราะว่าพันธุ์แบ็กโอปอเนี่ยมันแน่นมากนะครับ เนี่ยครับ ช่อพวกเนี้ยนะครับ แน่นมาก ที่แรกผมคิดว่าจะปล่อยแล้ว จะไม่เอานะครับ ปล่อยแล้วก็จะตัดทิ้ง แต่บังเอิญเขาออกเยอะเกินนะครับ ผมก็เลยอลองเอาไว้ดูนะครับ นี่ครับ ช่อใหญ่ๆสวยๆนะครับ นี่ครับ ผลของการเด็ดยอดนะครับ นี่ครับ กิ่งเดียวสองช่อสามช่อก็มีนะครับ นี่ครับ องุ่นระหว่างเลี้ยงกิ่งนะครับ ระหว่างสะสมอาหารนะครับ ผมก็ใส่ปุ๋ยสะสมอาหารไปแล้วนะครับ แล้วก็เด็ดเบรกยอดไว้ รอยเด็ดรอยตัด เขาก็แตกช่อดอกออกมานะครับ แบบนี้ ผมก็เลยคิดหาวิธีนะครับ เป็นวิธีนี้แบบวิธีตัดกิ่ง ตัดแต่งกิ่งแบบไม่ต้องงดน้ำนะครับ ไม่ต้องงดน้ำเลย ระหว่างที่เราสะสมอาหารมาแล้วเนี่ย ผมก็ได้ทำการทดลอง นี่ครับ ทดลองวิธีนี้เลย ก็คือวิธีการตัดแต่งกิ่ง จะเห็นว่าตรงนี้จะมีกิ่งที่ผมตัดไปนะครับ แล้วก็จะมีช่อดอก ออกมานี่นะครับ เป็นช่อ เราจะให้ดูชัดๆนะครับ ชัดๆใกล้ๆ นี่นะครับ จะเห็นว่าเป็นช่อดอกออกมานะครับ ไม่เห็น นะครับ วิธีนี้ก็คือ วิธีที่ผมบอกนะครับ ต้นคลิปว่าวิธีจะทำให้องุ่นออกดอกอีกหนึ่งวิธี นะครับ ก็คือ เลือกตัดเลย ตัดบริเวณตาที่สมบูรณ์ตาตุมๆ นะครับ ตาสวยๆ แล้วก็ตัดไปเลย แล้วก็ใช้สารดอแม็กในการกระตุ้นการแตกยอดนะครับ จะเห็นว่ามีการแตกยอดเนี่ยครับ หลายยอดมาก แล้วก็จะคัดเอาไว้นะครับ เท่าที่ดูเนี่ยเนี่ยสามยอดนี้ครับหนึ่งสองสาม เริ่มเห็นดอกชัดเจนนะครับ ส่วนพวกนี้กำลังแบบกำลังแตกยอดออกมายังไม่เห็น ถ้าไม่มีดอกก็จะเด็ดออกนะครับ เหลือไว้แค่กิ่งที่มีดอกนะครับ ภาพอาจจะมืดๆต้องขออภัยนะครับ นี่นะครับโอ้โหผมเนี่ยอย่างชอบเลยมุมเนี้ย คือดอกคือแบบช่อองุ่นเต็มเลย นะครับถ้าผมตัดทิ้งก็จะไม่เห็นโมเมนต์แบบนี้นะครับคือ ช่อหลายช่อมากที่ผมตัดออกนะครับอันนี้คือช่อที่หลงเหลือนะครับ คือแบบมันเลยเลยค้างออกมาไกลนะครับประมาณเนี้ยเลยออกมาประมาณเนี้ยผมก็ตัดตัดทิ้งเลยนะครับเป็นช่อดอก เต็มเลยนะครับผมไม่ได้คิดว่าจะเอาไว้ทีแรกครับ ทีนี้ก็คิดว่ามันเป็นลูกออกมาแบบเนี้ยอยากจะให้กิ่งรุ่นหลังเนี่ยรุ่นพวกเนี้ยที่ยังไม่มีลูกเนี่ย แตกยอดออกมามีลูกบ้างผมก็เลยคิดวิธีนี้นะครับในการ ตัดแต่งโดยไม่ต้องงดน้ำโดยไม่ต้องแบบ ทำอะไรมากมายโดยแค่มาตัดยอด เลือกตัดตรงบริเวณตาที่สวยๆตรงตาตุมๆนะครับ แล้วก็ใช้ดอมแม็กป้ายนะครับแล้วก็เด็ดเด็ดใบออกเด็ดใบออกนะครับ อาจจะเหลือไว้บ้าง สองสาม ใบนะครับบริเวณประมาณโคนๆตรงนี้นะครับอาจจะเหลือไว้บ้างแต่พวกนี้คือแบบใบมันไม่เหลืออยู่แล้วนะครับฝั่งนี้อาจจะเห็นหน่อยนี่ครับฝั่งนี้ ก็ฝั่งนี้จะเห็น จะมีใบเหลือไว้นะครับ ผมจะเด็ดเฉพาะ บริเวณที่ต้องการให้แตกยอดแตกตานะครับ ผมก็จะเด็ดใบออกนะครับ ฝั่งนี้เพิ่ง เพิ่ง ตัดแต่งไปเมื่อวานนะครับ เพราะว่าผมได้ทดลองกับกิ่งพวกนี้แล้วกิ่งกิ่งตรงนี้แล้ว ทดลองดูว่าเขาจะออกดอกไหมนะครับพอทดลองแล้วปรากฏว่ามีมีดอกออกมานะครับ ผมก็เลยทำการตัดเลยตัดหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งเขียวเขียวอยู่นะครับหรือว่าจะเป็นกิ่งที่แบบเข้าสีน้ำตาลแล้วผมก็ตัดนะครับสังเกตว่าจะมีกิ่งสีเขียวด้วยนะครับนี่ครับกิ่งยังไม่แก่มาก กิ่งนี้ครับ เป็นกิ่งเขียวๆอยู่เลยนะครับ มีกิ่งเขียวกิ่งกิ่งแก่บ้างนะครับปนกันไปนะครับ ผมก็ตัดลองตัดแต่งดูนะครับ ผลปรากฏว่าเขาแตกยอดออกมาก็มีดอกนะครับ มีช่อดอกให้เห็นนะครับ วิธีนี้ก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากให้องุ่นออกดอกนะครับ ต้องมีการสะสมอาหารก่อนนะครับ ขอย้ำนะครับ ต้องมีการสะสมอาหารให้ลำต้นก่อนนะครับ ถึงจะทำวิธีนี้ได้นะครับ หรือสังเกตง่ายๆนะครับ โดยการตัดบริเวณตัดตรงส่วนส่วนยอดส่วนปลายดูนะครับ ถ้าลักษณะแบบเนี้ยคือแบบผมเด็ดเบรกยอดเพื่อรอเอ่อเพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปกิ่งยาวเกินไป แล้วผลปรากฏว่ามีช่อดอกออกมานะครับ เนี่ยบ่งบอกได้แล้วว่าต้นของเราเนี่ยสะสมอาหารมีอาหารในกิ่งแล้ว พร้อมที่จะให้ผลผลิตแล้วนะครับ ก็สามารถทำวิธีที่ผมทำได้นะครับ ก็จะมีกิ่งที่แบบเล็กๆแบบนี้นะครับ เนี่ยไอ้รุ่นเนี้ยมันก็จะไม่มีดอกหรอก แต่ว่าผมก็จะตัดเพื่อให้กิ่งแบบเขาหยุดแล้วเพื่อให้เอ่อให้เขาแตกยอดใหม่นะครับ วิธีนี้ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ผมทดลองสองฝั่งนะครับ <laughs> อีกฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งเนี้ยจะเป็นรุ่นเดียวกันกับไอ้ที่แตกยอดเมื่อกี้นะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ นี่ครับมีช่อดอกชัดเจนนะครับ ค่อนข้างจะย้อนแสงนะครับ ไม่เป็นไร ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ คือเนี่ยสองช่อสองยอดเนี่ย ผมทดลองนะครับ ดึงจากฝั่งนี้ไปไว้ฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นมันมันโล่งนะครับ ตรงเนี้ยคือกิ่งมันแน่นเกินนะครับ กิ่งแน่นมากนะครับ นี่นี่นี่ไอฝั่งนี้ผมก็ทดลองเหมือนกัน ทดลองสามชุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ทดลองเหมือนกันครับ ผลปรากฏว่าเขาแตกยอดออกมา เห็นช่อดอกเหมือนกันครับ นี่ครับ เห็นช่อดอก เห็นช่อดอกออกมาแล้วครับสำหรับชุดแรกที่ผมลองตัดแต่งดูแล้วก็เอาดอแม็กมามาทาบริเวณตาขององุ่นนะครับ อยากให้ยอดองุ่นแตกตรงไหนนะครับ ก็ทาเลย ผมใช้วิธีการเอาสเปรย์ใส่สเปรย์ฉีดนะครับพ่นพ่นใส่สเปรย์พ่นบริเวณตาองุ่นนะครับ ที่ผมต้องการให้แตกยอดนะครับนี่ครับ ลองทำกับต้นนี้ดูนะครับ ทีแรกว่าจะทำหมดแหละ แต่ว่า มันมีดอกไงเอ้ยมันมีลูกอยู่ตรงนี้ไงครับ ผมก็เลย ไม่ได้ทำหมดนะครับ ก็เหลือพวกนี้ไว้ นะครับ เหลือช่อองุ่น พวกนี้ไว้นะครับ เพื่อที่จะให้เขาสุกนะครับ ส่วนรุ่นหลังที่จะออกมารุ่นที่ผมตัดเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่สองนะครับ ที่จะออกมา เดี๋ยวมารอดูกันว่า จะมีดอกเยอะไหมนะครับ จะมีดอกให้เยอะขนาดไหน ต้องเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เป็นคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมารอดูการแตกยอดก่อน ว่าเขาจะมีช่อดอกออกมาเยอะหรือเปล่านะครับ รอบนี้จะเป็นการตัดแต่งยาวนะครับ ตัดยาวเลย แล้วก็ไม่มีการงดน้ำนะครับ ตัดบริเวณตรง เลือกตรงตาตุ่มๆตาสวยๆนะครับ ก็จะ มาลุ้นกันว่าจะได้ดอกเยอะไหมนะครับ วิธีนี้ก็ ถ้าใคร อยากนำไปลองใช้ก็นำไปลองทดลองกับต้นองุ่นของท่านได้นะครับ สำหรับคนที่แบบว่าปลูกไม่เยอะนะครับ สามารถเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ปลูกเยอะก็ไม่แนะนำให้มาทำตามผมนะครับ เพราะว่า อาจจะมี ท่านใดที่ปลูกเยอะๆเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการที่แบบที่แบบว่าทำอยู่แล้วนะครับ ก็คือรอให้กิ่งแก่นะครับ สะสมอาหารรอให้กิ่งแก่แล้วก็ตัดแต่งพุน ทีเดียวนะครับ แต่ผมเนี่ยลองวิธีนี้ดูนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่า ไอ้พวกนี้มันออกมาเยอะแล้ว ก็จะทดลองตัดตัดยาวตัดเลยไม่ต้องงดน้ำครับ ตัดยาวเลย แล้วก็มาดูผลรอดูผลกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ก็ มาถ่ายให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางให้กับมือใหม่ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ